วันนี้ขอเสนอเมนูแกงพริกปลาทราย ส่วนประกอบ ประกอบต่างๆประกอบไปด้วย ปลาทราย ใบยี่หร่า พริกแกง เครื่องปรุง น้ำสะอาด เริ่มจากการตั้งน้ำต้มสุกก่อน หลังจากที่น้ำเริ่มอุ่นก็ทำการใส่พริกแกงลงไป ทำการละลายพริกแกงก่อนการแกง หลังจากที่ละลายพริกแกงเสร็จแล้วทำการเติมน้ำเพิ่มลงไป นั้นทำการเทน้ำแกงมาอีกกระมังหนึ่ง เพื่อทำการแยกตะกอนออก จากที่น้ำแกงเริ่มเดือดทำการใส่เครื่องปรุงลงไป ตามด้วยปลาทราย หลังจากที่ใส่ปลาทรายลงไปแล้ว ห้ามทำการคนน้ำแกงเด็ดขาด จาก ที่น้ำแกงเริ่มเดือดทำการใส่ผักลงไป หลังจากที่น้ำแกงเดือดถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นเมนูแกงพริกปลาทราย